กราบสบายดีเมื่อสุกคู่สุกค,คนเนาะเข้าสู่ซนอเตื้อยสำหรับตอนเช้าื้อนี้ข่อยก็ขึ้นไฮนาะขึ้นไฮถีไก่ตีนพูนะ่เขาขึ้นก็ขึ้นคนเดียวเพราะว่าเขาไม่ได้ไปเกี่ยวเขาเมื่แต่เขาสีขึ้นไปเบิง่นะงเนาะเขาเขงเฮามันสุกหรือบอ่เพราะว่าเขาพักได้สามสี่มือแล้วนะตอนนั้นเน็คเขาเนี่ยมาทันสุก เขามาเบือ้องเอกตอนนี้เนาะถ้าว่าเขาข้องข,ข้าซุกถ้าพ่นประตกเนี่ยมาเอื้อนมาฮื่ยนี่เขาสิขึ้นไปเกี่ยวอีกแต่ถ้าพ่นตกนเขาจะโจวไวเพราะว่าท่านเจ้ามอนี่กับพ่นหนะ้ำทองผ้าเนี่ยมืดขึ้นแต่เห็นยังบาได้ว่าช่วงนี้กับซ่วงเก็บเกี่ยวเขาไฮ แล้โอเคทุกคนมีแต่ติดตามเบื้องน้ำเฮาแบบเยาวๆเลยน,ะน้ำมอกมันลงทองผ้านีมืดขึ้นตอนนี้ก็บพนำํำ ถึงว่ามันจะพ้นก็ตามนะเขาหเห็ดยังมาได้เพราะว่าเฮาก็ออกจากบ้านแล้วตอนนี้ก็เขายือนอยู่กลางสวนของข้าเจ้าอันนี้ก็คือเทียงไฮเกาทางที่เขาขึ้นไฮกับฮก ที่ะนี่ส้วงเดือนซิบก็ย่างแต่ว่าซุนญาลนีนเขาบัได้ไปขุดแล้วมันเมน็นไก่มันจะตายถ้าขุดเอาไปกินก็รู้สึกเมน็นเมนน็นเน่า หันย่างมากอะฮอดไทยแล้วนี่แหละแนวพันธุ์ถี่ยังมาทันสุกเข้ามาเบิ้งเข้าวของเฮานี่ยังมาสุกมันลืบกระแมน ไปเกี่ยวกับสีดายเขายังมาทันสุกมีแต่เขาจะโจวไว้นี่แหละเห็ดยังมาได้เนวพันเขาเจ้ากับเนวพันสนิดนี่นี่คือกันเลย ปุ๊บเขาเบ่งเขาข้าวก็แล้วเนาะแต่เขาเนี่ยังมาทันซุกมีแต่เขาจะแบกพื้นเอาไปตัดอยู่แคมไฮนกระเทินเขาได้มาเขาตัางใดตัดพื้นส่วนข้าวปลาอาหารเนี่เขาบร่ได้ทื่นสิกลับไปกินข้าวอยู่บ้าน ตัดพื้นกาแล้วเาสัดใาก่กดะพาน เสียงคนยิงนกเสียงปืนเหายัดพื้นใส่กระพากาแล้ว ແລະເຮົາສັງຍັງເມື່ອເພາະວ່າູດນກະຢ້ານວ່າຝົນຕກ ตอนนี้ก็เขามาฮอดเฮือนแล้วให้สารัเพิ่นเห็ดซุปน้ำใหม่ สาวระคูดน้ำไม้ก็แล้วนี่แต่เาจะเกียมเครื่องปรุงทีเาจะเฮ็ดซุปบอกเดี๋ยวตอนตัวจะถ่ายแต่ว่าสาวระคูดน้ำไม้ก็แล้วเนาะเพื่อนกันั่งกินสม้สมส้มเาส้มโอ้เพื่อกนกะมาผ่านทุกผ่านยากน้ำเฮาเนี่ยแหละเพราะว่าอยู่บ้านเฮาเน็ตทุกยากไอ้นี้ กันไปกันมาก็ยากเอาล่ะก็เริ่มเฮ็ดเครืงปรุงเนาะเพิ่นคักพิ and like that าวละก็เริ่มปุงนะสุมน้ําไม้ 对、okay. เาจัดผาเข้าขับเทียงกับสำเร็จอันนี้ก็คือซุปน้ำไม้ถีสาวละเพิ่นเฮ็ดแจ่วตั้งสาวน้ำไม้ถีเขาต้มตอนนี้พ่อาก็ได้มา นั่งวมพาอยู่เพิงเนือนใหญ่หอยู่เฮือนครัวอากาศฟังทางห้อนเลยมากินอยู่นี้สบายกลัวเอาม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 ากินข้าวเทียงน้ำกันเอามามามากินข้าวเทียงน้ำกันส่วนน้องแยกเดี๋ยวไปยูเฮื่อน

เขาเป็นยังไงไม่ดูยากนะต้องน่ารักไอ้ดวงยี่สลายได้ไหมเต่งโต๊ะหวังกุญปาร์เป็นการวิจารณ์งงป่ फाउन्ड आउट अ मनन cả đâu mình làm bánh rồi. Rồi. Đó này cái cái. Rồi mình cái <laughs> đồ ซิมเใหม่โปรยดาวมาจากยาบบนิโก